สวัสดีค่ะ ชื่อธันวมาส กาศสนุกนะคะ จากคณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหารสำหรับผลงานที่ได้ผลิตมาเนาะก็คือเครื่องล้างผักและผลไม้ด้วยคลื่นอัลตราโซนิกค่ะสำหรับแรงบันดาลใจที่ ผลิตเครื่องนี้ขึ้นมานะคะก็คือว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์โลกเดี๋ยวนี้ค่ะคนเราส่วนใหญ่หันมาบริโภคผักและก็ผลไม้กันมากขึ้นรวมถึงในปัจจุบันเนี่ยตลาดผักและผลไม้ กระบวนการผลิตภัณฑ์ที่แปรรูป จากผักและผลไม้เนี่ยตลาดค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นแล้ว ก็จะใช้แรงงานคนในการผลิตค่อนข้างมากทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นก็เลยมีแนวคิดมองเห็นถึง กระบวนการการล้างผักและก็ผลไม้ ซึ่งนอกจากจะใช้แรงงานคนเยอะแล้วปริมาณน้ำค่อนข้างมากแล้วเราก็เลยมองเห็นปัญหาณจุดนี้ค่ะว่าเราจะสามารถช่วยแก้ปัญหาในจุดนี้ได้ยังไง จึงได้ทำการออกแบบตัวเครื่อง ล้างผักและก็ผลไม้ด้วยคลื่นอัลตราโซนิกขึ้นมาค่ะโดย จากการศึกษา นะคะก็เลยเลือกใช้ไอตัวหัว transducer ซึ่งเป็นหัวที่ใช้สำหรับการสั่น ทำให้เกิดคลื่นอัลตราโซนิกขึ้นมานะคะวิธีการ ทำง่ายๆของเรานั่นก็คือว่าออกแบบอ่างขึ้นมานะคะแล้วก็ทำการติดหัว transducer เนี่ยใต้อ่างนะคะเพื่อให้เกิดการสั่นสะเทือนและทำให้น้ำภายในอ่างเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็วิธีการใช้งานของเครื่องตัวนี้ค่ะง่ายๆเลยก็คือเราเติมน้ำเข้าไป ในอ่างล้างของเราใส่ผักผลไม้ลงไปนะคะแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ให้ตัวหัว transducer เนี่ยค่ะเกิดการสั่น นะคะแล้วตัวคลื่น ที่เกิดขึ้นภายในอ่างอะค่ะก็จะไป ซอกซอนทำความสะอาด ให้เศษฝุ่นเศษดิน พวกสารเคมีหลุดออกจากผิวผักและก็ผลไม้ของเรา สำหรับจุดเด่นนะคะก็คือ ช่วยลดปริมาณน้ำ ลดแรงงานคน ลดระยะเวลา ในการล้างผักนะคะรวมถึงเครื่องเนี่ยยังสามารถใช้ได้กับผักและก็ผลไม้ทุกประเภทค่ะ สำหรับการนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับ ผู้ประกอบการทางด้านผักและก็ผลไม้ค่ะในการ ทำความสะอาดก่อนที่ จะ ส่งออกสู่ตลาด ผลงานชิ้นนี้นะคะก็ ภาคภูมิใจก็คือว่าได้ช่วยเหลือเกษตรกร แล้วก็ผู้ประกอบการทางด้านผักและก็ผลไม้ สำหรับ งานชิ้นนี้เนาะได้รับแรงบันดาลใจ จาก ที่เคยไปพูดคุยกับทางผู้ประกอบการต่างๆ มีแนวคิดที่จะประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมา แต่ทีเนี้ยพอทำการประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วทำการทดลองเรียบร้อยแล้วปุ๊บ มันสามารถตอบโจทย์ความต้องการจากที่เขามอบปัญหามาให้กับเราได้ เพราะฉะนั้นงานตรงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเห็นผลชัดเจนสำหรับการนำไปใช้งานได้จริงนะคะ